ในคู่ห้านี้นะครับมีเงินรางวัลโบนัสจากแอนเตอร์ซินรอนักมวยอยู่นะครับผมน็อกด้วยแม่ไม้มวยไทยครับไม่ว่าจะเป็นเข่าลอยเตะก้านคอนะครับหรือว่าศอกกลับครับรับได้เลย หนึ่งหมื่น บาทถ้าเกิดน็อกด้วยจระเข้ฟาดหางรับ สามหมื่น บาทจากแอนเตอร์ซินเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ Ladies and gentlemen, fight number five at fifty-eight kilograms. Let's meet our first fighter. She is from the blue corner, twenty-three years of age, standing one hundred sixty-six centimeters tall, with a record of thirty-six fights, twenty-two wins, and one draw. Representing the Ukraine, please put your hands together for Ruslana Winiewska. และคู่ชกมุมแดงครับจากร้อยเอ็ดประเทศไทย อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ชกไปแล้ว ยี่สิบแปด ไฟต์ชนะ ยี่สิบ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้เพชรสาเกต พอพนมไพรยิม from Thailand. และกรรมการบนเวทีครับ ขอเชิญคุณธนาชัยจำนง
คู่ที่ ห้า วันนี้นะครับเป็นมวยหญิงครับพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัมเพชรสาเกตสพนมไพรยิมพบกับรุสลาน่าวิเนฟสกาจากยูเครนครับ
อ่ะชีวิตบนสังเวียนเลือดยังต้องดำเนินกันต่อไปครับเดินทางมาถึงคู่ที่ห้าครับเพชรสาเกตพอพระนมไพรครับ นางสาวสุวนันท์อนันทนัยนะครับเพชรสาเกต ขุนเข่าเมืองเกินร้อยครับนู่นครับมาจากอำเภอพระนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วัยยี่สิบสองปีครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบแปดชนะยี่สิบ
แม่ดูข้างหลังนี่เหมือนผู้ชายเลยนะครับสำหรับเพชรสาเกตครับ วันนี้คู่ชกของเพชรสาเกตครับมาจากยูเครนนะครับนี่คืออดีตคู่ปรับเก่าของสาวสิงห์สอโสภิตครับ รุสลาน่าวิเนฟสกาจากยูเครนครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร ชนะ ยี่สิบสอง แพ้ สิบสาม แล้วก็เสมอ หนึ่ง ครั้งนะครับ
วันนี้มีสุภาพสตรีขึ้นสังเวียนที่ช่องแปด สอง สองคู่นะครับ คู่หน้าก็ยังเป็นผลงานของผู้ชายครับ อีกสองคู่รวมแล้วเจ็ดคู่ครับ วันเสาร์เราก็เจอกันครับเจ็ดคู่เช่นเดียวกัน นี่ครับลูกสาวของหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับหรือว่าโปรโมเตอร์ร่วมครับคุณสมนึกพัฒบุรีครับ น้องปาริชัดนะครับ เบคแฮมสิงห์ป่าตองครับ สวมแมสครับพี่เลี้ยงทีมงานทั้งหมด แม่เห็นเบคแฮมแล้วใจหายวาบครับคุณมารุต จำได้ไหมครับมุมนี้ครับมุมผู้บรรยายนี่นะ
ก็ร่วงไปนะครับ <laughs> สำหรับเบคแคมครับ
มาที่นี่อย่างที่เรียนย้ำนะครับ อย่านึกว่ามาเคี้ยวเตะฝรั่งง่ายๆครับ อ่ะแต่ว่าที่แน่ๆครับย้ำกันบ่อยๆครับให้แฟนๆจดบันทึกไว้ในปฏิทินหรือว่าโหลดไว้ในโทรศัพท์เลยครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนครับเจอกับ Muay Thai Super Champ รายการสุดยิ่งใหญ่ครับ แม่ถ้าเป็นสปอร์ตรายการมวยนี่ยิ่งใหญ่เหนือความยิ่งใหญ่ครับคุณมารุตครับเขาว่ากันอย่างนั้นตะวันฉายทอไทยเศษครับกับฤทธิเทวดาไดมอนด์เก้าสิบแปดหรือว่าเพชรเกียรติเพชรครับ น้องเดียจัดให้สองรายนี้เลยครับยี่สิบ กันยายนครับแฟนๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ รายการมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับเรียนย้ำว่าเป็นรายการมวยไทยซุปเปอร์แชมป์นะครับอย่าเข้าใจผิดครับ
ตอกย้ำความเป็นช่องของ King of Fighting Sport นะครับ ช่อง แปด ครับนำมวยดีๆมาให้ชมกันถึงบ้าน
หน้าที่ของธนาชัยจำนงครับบนเวที
ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับมวยหญิงนะครับ คู่ของเพชรกัญญากับมารีนาเบอร์นาเดสนะครับ ต่อยกันมันเหลือเกิน คราวนี้มาถึงคู่ของเพชรสาเกตกับรุสลาน่าครับ เอาละครับ ห้าสิบแปด กิโลกรัมครับ คู่นี้คู่ที่ ห้า ครับ ถือว่าเป็น สถานีโทรทัศน์เป็นช่องที่ให้โอกาสกับนักมวยหญิงนะครับ สำหรับช่อง แปด ไม่ว่าจะเป็นมวยฮาร์ดคอร์หรือว่ามวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับ
อ่ะก็ติดตามกันได้นะครับทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับเราเจอกันลุยเลยครับเพชรสาเกต ไม่ ขออนุญาตใช้คำว่าสาวหล่อกันแล้วกันครับดูทรงผมแบบนี้ ขนาดที่ลุสตาน่านั้นแม่เหมือนตุ๊กตาจากยูเครนเลยครับ แล้วดูอาวุธของเธอนะครับ เตะต่อยมาไม่หยุดครับ ถ้าเพชรสาเกตช็อตเมื่อไหร่เดี๋ยวเป็นสัญญาณเตือนครับ
โอ
ยี่ห้อของได้เลยครับสิงห์ปาตองโอ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับ
้เจอศอกเข้าไปครับโอ้ ย
โดนเสียแล้วครับ อ่าครับยังไงก็นับถึงแปดครับ
โอ้โดนแต่หัววันเลยครับเพชรสาเกตครับเจอศอกของ รุสลาน่าวิเนฟสกาครับเดินเข้ามาแล้วครับเป็นแม่สิงสาวครับขย่ำแล้ว
ใครที่เป็น เอฟ ซี ของช่องแปดคงจะ จำสรรพคุณของเธอได้ดีครับ ต่อยกับดังก้องฟ้านี่เบียดกันเคียงบ่าเคียงไหล่เลยครับ แล้วเพชรสาเกตมาครั้งแรกครับโดนเลยครับ
โอ้สาวสิงห์นี่กว่าจะชนะได้นี่ก็น้ำลายเหนียวคอเหมือนกันนะครับ
นั่นแหละครับ เห็นหน้าตาเหมือนตุ๊กตาน่ารักน่ารักในอาวุธไม่ธรรมดาครับเอาละครับไปดูแล้วครับ ต้องเติมเต็มแล้วครับเพชรสาเกต โดนหนึ่งนับก็เสียหนึ่งแต้มครับ
พยายามจะใช้ศอกเหมือนเดิมครับ รุสลาน่า เข้ามาพยายามโอ
โอ้้
ยเจออีกแล้ว
ย วิ่งเข้าไปจูบศอกครับ แม่
แม่ต้องระมัดระวังมากกว่านี้ครับเพชรสาเกต น่าจะรู้ซึ้งแล้วครับความหนักหน่วงของอาวุธของรุสลาน่า แม่พยายามสับศอกอีกทีครับ เดินหน้าต่อยลำตัว
ลูกสาวของโปรโมเตอร์ร่วมของเรา
เจอศอกอีกแล้ว
น้องปริชักบอก ลุยลุยลุยครับอ้าวครับ อาการน่าเป็นห่วงครับแบบนี้อาการน่าเป็นห่วงครับ
โอ้โหดูครับลำศอกเข้าใส่เลยโอ้โห
คุณหมอคณิตคุณหมอคณิตอยู่ไหนคุณหมอคณิตอยู่ไหนครับ วิ่งเข้าใส่แล้วครับโอ้โห ไล่เข้ามุมกลางนับอีกทีครับให้โอกาสครับ นักมวยได้พักได้ตั้งสติแต่ว่าแม่เวลาที่เหลือยังพอสมควรครับ
โอ้เบ้าตานี่เริ่มบวมเลยครับเบ้าตาซ้ายของเพชรสาเกตรุยแล้วครับรุสลาน่าเชื่อแน่นอน ต่อไปครับคลุกวงในสับศอกอีกแล้วครับโอ้โหกลายเป็นของแสลงของเพชรสาเกตเลยครับศอกของรุสลาน่า
แม่มาเที่ยวนี้ห้าสิบแปดกิโลกรัมครับ ลุสซาน่าแบบสบายๆครับ เจอกับสาวสิงห์นี่ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ครับวันนี้ปล่อยเวทมาสบายๆครับ แข็งแรงเหลือเกินครับแล้วเติมเต็มด้วยการงัดศอก แม่อ้าวครับผ่านยกแรกโดนสองนับครับ เพชรสาเกตแก้เกมด่วนเลยครับ
กลับมาชมคู่ที่ห้านะครับมวยหญิงครับเพชรสาเกตพอพนมไพรยิมครับโดนไปละสองนับครับ
นี่ครับหน้าตาชัดๆของลูกสาวของหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับคุณสมนึกพัฒบุรี น้องปาริชัดนะครับแม่สายเลือดคุณพ่อเต็มๆเลยครับ คุณพ่อนี่เป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ค่ายเองครับเป็นโปรโมเตอร์ชื่อดังครับ แล้วก็เป็นโปรโมเตอร์ร่วมอยู่ที่นี่ด้วยครับนี่ครับเจอศอกเข้าไป โอ้โหดักฟันใกล้ๆครับคุณมารุตซ้ายล็อกขวากระชากคอเข้ามาแล้วหักศอกด้วยขวาครับ
และหลังจากนั้นครับมาดูครับ ล้มลุกคลุกคลานเลยครับ เจอพลังบุกของวีเนฟสกาเข้าไป
แม่ธนาชัยทุ่มสุดตัวนี่ศอกนี้ศอกงัดครับ โดนแล้วมีอาการเอียงเอียงครับ แม่แสลงศอกหรือเปล่าครับ เห็นศอกแล้วก้มเลยครับ อ่ะต้องบล็อกต้องการไม่ตกครับยกมือเกร็งไว้แน่นๆครับ จะทำได้หรือเปล่าครับ
สัปดาห์หน้าครับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ยังเสิร์ฟของดีนะครับอวตารตอหมอสีนะครับกับเพชรกันทัศน์เอ็มยูเดนมาแน่นอนครับ
อ่ะของดีของเด็ดทั้งนั้นนะครับนาทีนี้ที่ช่องแปดครับวันเสาร์วันอาทิตย์ แต่ว่ายังเป็นระบบปิดครับปฏิบัติตามคู่มือกีฬามวยครับ ภายใต้สบคแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขไปบนเวทีกันต่อครับเจอไปสองนับแล้ว
อู้เจอสองเลยครับทางด้านของเพชรการอาเพชรสาเกตนะครับ พยายามเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับทางด้านลุสลาน่า อ้าวเจอหมัดซ้ายอีกแล้วครับเดินลุยเข้าไป พยายามจะตีเข่านะครับจะรวบในครับเพชรสาเกต
น้องๆนักมวยหญิงหรือว่านักมวยชายหรือว่าแฟนมวยช่องแปดลองสังเกตดูครับ ว่าทักษะ การออกอาวุธของชาวไทยกับชาวต่างชาติแตกต่างกันตรงไหนครับ ตั้งคำถามให้ตัวเองครับดูเขาแล้วพัฒนาเราด้วยครับ มวยไทยนั้นเป็นต้นตำรับของประเทศไทยครับ ทำไมเราคิดค้นให้มวยไทยเป็นกีฬาแท้ๆครับนี่ครับดูครับดูทักษะของการออกอาวุธของชาวต่างชาตินะครับ
โอ้ตอนนี้ครับโอนไปเอ็นมาเลยครับทางด้านเพชรสาเกตครับหน้าตาแดงก่ำไปหมดแล้ว ต้องเข้ากอดครับ
โอ้ยเบ้าตาซ้ายครับ มีโหนกมีนูนขึ้นมาแล้วครับ
แล้วดูครับแกควบเข้าหาไม่อยู่เลยครับลุสลาน่า สองงัดอีกแล้วครับฟันเข้าไปโอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับจิ้มลำตัวเอ้าพยายามสวนเหมือนกันครับเพชรสาเกต โอ้โห
โอ้โห
แม่ข้าพเจ้ารับแต่เพียงผู้เดียวครับยกนี้เพชรสาเกต
ตั้งใจมาสับนะครับไม่ได้ตั้งใจมาหลอกครับ หลอกด้วยกำปั้นและสับด้วยศอกครับดูครับ ซ้ายกับขวาไม่รู้ข้างไหนหนักกว่ากันแล้วครับฟันเป้งไปเป้งมาเป้งมาเป้งไปครับ
โอ้โหดูครับ
หน้าสะบัดตามเพลงศอกครับเพชรสาเกต
โอ้งัดไปงัดมาครับเปลี่ยนมาเป็นเข่าก็มีครับ
โอ้โห หน้าตาสะสวยหน้าตาเหมือนตุ๊กตาครับรุสลาน่าจากยูเครนแต่ว่าช่างร้ายเหลือเกินครับ
อ้าวเดินแยกเขี้ยวเข้าหาครับเพชรสาเกต อ้าวเจอตบฮุกซ้าย
โอ้ย ปิ้นไปปิ้นมาครับฉลับซ้ายฉลับขวาครับ ยืนด้วยหัวใจแล้วครับเพชรสาเกต วิ่งเข้าไปไม่รู้จะไปทำอะไรไปคว้าคอเขาครับ คว้าคอแล้วยกเข่าครับ
โอ้แล้วดูครับเด้งตีครับ รุสอาน่าเด้งตีแบบเจ็บๆครับอ่ะค่อยๆเดินขยโยกขยเยกเข้ามา จิ้มขวาเข้าไป โอ้ยืนแทบจะไม่อยู่เลยครับเพชรสาเกตหมัดขวาครับโอ้โหทิ้งไปเต็มๆ เหนื่อยครับวันนี้โอ้โหไม่ไหวเลยครับเจอเข้าไปเยอะจริงๆครับ เพชรสาเกตพอพนมไพรยิมครับ
ไม่ไหวครับจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ ตุ๊กตาบาร์บี้จากยูเครนครับลุสซาน่านี่ครับ งัดศอกให้ดูเลยครับดูหน้าตาชัดๆครับหน้าตาน่ารักนะครับ แต่ว่าเพลงศอกเพลงมวยนี่ไม่ธรรมดาครับ
โหดจริงๆครับวันนี้ครับรุสลาน่าวีเนฟสกา
โอ้โห ดูเพชรสาเกตครับหายใจไม่ทันครับ นี่ครับต้องเติมความแข็งแกร่งเยอะๆเลยครับนักมวยไทยดูภาพช้าๆชัดๆครับ คลอสซ้ายงัดขวาครับ พยายามจะกัดฟันยืนครับแต่ไม่ไม่ไหวจริงๆครับ
เจอสะสมมาเยอะนะครับสำหรับเพชรสาเกต ท้ายสุดก็นี่ครับกรรมการธนาชัยก็โบกครับยุติ เจอเข้าไปหนักๆแรงๆเต็มๆทั้งนั้นเลยครับ เอาละครับไปพบกับคุณแมทธิวดีนได้เลยครับ
สนุกอีกแล้วนะครับผมสำหรับคู่ ห้า วันนี้นะครับผมคู่มวยหญิงคู่ที่ สอง ของเราในค่ำคืนนี้จบลงในยกที่ สอง เท่านั้น Ladies and gentlemen, our winner here by way of T K O in round number two. Give it up for the blue corner, Ukraine, Ruslana Winiewska. จัดเต็มครับวันนี้โอ้โหศอกโหดเหลือเกินนะครับ คมด้วยหนักด้วยนะครับผมนี่คือแชมป์ระดับยุโรปนะครับไม่ใช่มาเล่นๆนะครับรุสลาน่าจากยูเครนนี่นะครับฝ่ายไทยของเราก็สู้นะฮะเพชรสาเกตก็สู้เต็มที่นะครับผมแต่วันนี้นะฮะไม่ได้รับชัยชนะกลับบ้านไปเอาใหม่เอาใหม่นะฮะต่อไปครับเราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเราครับสองคู่ของเราห้ามพลาดเด็ดขาดแต่ตอนนี้พักสักครู่แล้วกลับมาเจอกันที่นี่แน่นอน